เจ้าสมบัติอะไรไปเลี้ยงพระ ผู้มีบุญท่านนั้นก็ไม่ละความพยายามนะ อันนี้ไงที่จนอยู่อย่างนี้ก็เพราะว่าในอดีตไม่ทำทานนั่นแหละ ถ้าไม่ทำทานก็จนต่อไป ถ้าอยากจะทำก็ไม่ยากหรอก ก็ไปรับจ้างเขาสิ นี่ ก็ไปรับจ้างเขา ได้ค่าจ้างมาก็มาเปลี่ยนเป็นอาหาร แล้วก็เลี้ยงพระ ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ ให้กำลังใจพร้อมบอกโน้ตฮาว มหาทุกตะก็ โอเค ถ้างั้นข้าพเจ้าขอรับ หนึ่งกองเอ้ยไม่ใช่หนึ่งรูป <laughs> เอ๊ะมาลองเรื่องนี้ทุกที ข้าพเจ้าขอรับ หนึ่งรูปนี่ <laughs> ทีนี้ผู้มีบุญท่านนั้นก็ อ๋อรูปเดียวเอง ไม่ต้องจดบัญชีก็ได้ ก็ไม่จดบัญชีแล้วก็ลืมไปเลย ลืมไปเลยส่วนมหาทุกตะไม่ลืมเอาเรื่องนี้ไปบอกภรรยา ภรรยาก็ เนี่ยก็สงสัยไม่ได้อย่างทุกวันเนี่ย เฮ้จนขนาดนี้ยังมีภรรยาได้ยังไง <laughs> ฮะ นะ แล้วก็ ภรรยาก็อนุโมทนาสาธุ เห็นดีเห็นงามด้วย ศรัทธาเสมอกันเห็นไหม นี่ศรัทธาเสมอกัน
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม